สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี พี่พามาดูอะไรนี่ค่ะทุกคน เห็ดค่ะ เห็ดขึ้นค่ะทุกคน โอ้โห แล้วทำไมขึ้นแค่สองดอกวะ นี่ ขึ้นแค่สองดอกค่ะ กำลังงามเลย นี่ พี่ว่ามันเป็นเห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ <laughs> โอ้โห มันจะขาดแล้วนี่ โอ้โห นี่ค่ะ ใช่เห็ดผึ้งขาลายไหมทุกคน นี่ โอ้กำลังงามอ่ะ นี่กำลังงามค่ะ แต่ว่าทำไมมันมีแค่สองต้นค่ะ มันมีแค่สองต้น โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย ขึ้นมาอะไรแค่สองต้นนะทุกคน เนี่ย ที่พี่โรยเมื่อปีที่แล้วนะคะ ตรงเนี้ยเต็มไปหมดเลย แต่ว่าแม่เผลอขึ้นมา แต่พี่ว่ามันเป็นเห็ดผึ้งขาลายแน่นอนค่ะนี่นะ ดูท่าทางเดี๋ยว เดี๋ยวต้องถามปรมาจารย์ ต้องโทรหาปรมาจารย์ว่ามันใช่เห็ดผึ้งขาลายหรือเปล่านะ แต่ทำไมมันขึ้นมาแค่ เออสองต้นนะทุกคนนะ มันขึ้นมาแค่สองต้นนะ แล้วมันแอบขึ้นมาค่ะ เนี่ยข้างล่างก็เป็น เป็นรวงผึ้งนะคะ ยังไม่มีใครเด็ดเลยค่ะนะ หรือยังไม่มีหนอนเจาะเลยโอ้นี่ไง เจาะไปหน่อยหนึ่งค่ะทุกคน โอ้โห มันใช่เห็ดผึ้งขาลายหรือเปล่า <laughs> เดาเอานะเพราะเห็นรวงผึ้งเนาะ เดี๋ยวต้องถามปรมาจารย์ว่ามันเป็นเห็ดผึ้งขาลายหรือเปล่านะ ถ้าปรมาจารย์ดูอยู่ก็คอมเมนต์มานะทุกคน <laughs> นี่พี่ก็โรยแถวนี้ทุก ทุกเอ้ยตั้งแต่นี่เลยนะ โรยสุดนี้เลยนะทุกคน แต่ว่ามันมีแค่ดอกเดียวค่ะ เอ้ยมีแค่สองดอกค่ะ ขึ้นตรงนี้เนาะ โอ้ยแล้วก็เผลอขึ้นมาได้ไง เพราะฝนตกเมื่อสองสามวันก่อนเนาะ ฝนตกตลอดเลยนะทุกคน โอ้โหเรามีหวังแล้วนี่ ไม่ต้องไปเก็บไกลเลย เก็บอยู่ในสวนเราก็ได้นะ เอาเชื้อมาวางไว้เมื่อปีที่แล้วนะทุกคน แม่ มันเผลอขึ้นมาได้ยังไงวะ ทำไมไม่เห็นเลยอะนะ มันขึ้นตรงนี้อะค่ะทุกคน แม่ มันเป็นเห็ดผึ้งขาลายอย่างที่เขาว่านะเนี่ย นี่ค่ะ มัน แต่ว่าไอ้ดอกใหญ่นี่มันเหมือนกับ จะแก่แล้วเนาะ แต่ดอกเล็กนี่มันยังไม่แก่ค่ะนี่ นี่ค่ะ โอ้โหกำลังสวยเลยอะ แม้มันน่าจะเป็นฝูงเนาะ หรือไม่ก็ ห้าหกต้นนะเอาหักไปแล้ววัน หักไปแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องถามปรมาจารย์ก่อนว่ามันใช่เห็ดผึ้งขาลายเขาหรือเปล่านะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะแม่โชคดีจังเลยเลิกงานมาก็มาเจอเห็ดอยู่ในสวนของเรา แต่เมื่อปีที่แล้วพี่เพาะเต็มนี่เลยนะ แต่เมื่อสองสามวันก่อนนี้ฝนตกหนักเลยนะคะ ทุกคน แล้วตกแล้วก็แดดออกเนาะไม่รู้มันแอบขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะทุกคนนี่ค่ะเห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคน โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบาย